สวัสดีครับ นี่คือ TawanTaway เกมเมอร์นะฮะ
เกมที่ใครก็อยากเล่นนะครับ
เรา เออเกมเนี้ย ผมว่าคุณไม่ต้องเล่นหรอก ถ้าคุณเห็นพวกผมเล่นคุณก็จะบ้าตายอ่ะ
Slendy เทเลทับบี้
ทับปี้นะถ้าคุณอยากเล่นคุณก็บอกผมได้ เดี๋ยวผมจะบอกในคอมเมนต์นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เองฮะ
ถามว่าทำไมทำคลิปขึ้นมา <laughs> ก็เล่นๆไม่มีอะไรนะครับ
ก็เล่นๆไม่มีนะครับ นะฮะ เกมนี้ก็ถ้าใครเคยดูคลิป
ถามทำไมเล่นตอนกลางวัน ก็ผมอัดตอนกลางคืน
Slender ถ้าใครได้ดูคลิป Slender Book นะฮะ ก็จะเข้าใจถึงเกมนี้ที่คุณกัปตันเขาเคยพูดไว้นะฮะ
ใช่ครับ
อุ้ย
อู้อู้อู้
นะฮะ เกมนี้มันเป็นอย่างนี้ไงคุณกัปตันเขาเลยไม่ค่อยชอบครับ
<laughs> บอกว่าอัดตอนกลางคืน นี่เป็นเหตุผลที่ต้องเล่นกลางวันกันนะครับ
เฮ้ย ไปตรงทะเลจริงเหรอ
เอาเอ้าตรงทะเลมีศพกับมีเคสอยู่เนี่ย
รู้แต่ว่าระวัง
เจอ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 เออเจอละ
ดีนะคะที่เกมนี้มันเหนื่อยไม่ได้อะ
ใช่ครับ หล่อนนั่นเนี่ย
วิ่ง เอ้าคุณหายอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอ้ยเห็นผมย่อป่ะเห็นผมย่อป่ะ
เห็น ป่ะ
ไปทางไหนอ่ะบ้านพิงกี้ดิงกี้อ่ะครับ
ไม่รู้ว่าเสียงผมจะเข้าหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเสียงผมเสียงเพลงมันจะดังกว่า แต่ก็ช่างมันเถอะครับ
อ่าผมเป็นพิธีกรหลักเลยแล้วกัน
ฮะฮะ
<laughs> อู้กลับครับคุณด่วนครับ
อู้
ขวาขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ผมแตกกว่า มันตามมาปะวะ
หันไม่ดูเดียว รอแป๊บกินน้ำครับ
เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วอะ นั่นนะมัน
มันมันมันตรงมันลุ้นหน่อยครับเอ้ยครับครับ เย่
นาโนนาเซมีโซนานุนูนู
ได้ตามมาเปล่าวะ
ไม่มาแล้ว
เออไป
โฆษณาหน่อยนะฮะ
ถามทำไมผมไม่กรีดนะผมเจ็บคอกรีดไม่ไหว
คือของ วิทยุแฟรี่เอฟซีนะฮะ ผมไม่ ไปกดเปิดนะ
อยากโฆษณาเขามาก เฮ้ยอะไรอะครับคุณต่วนครับ
ใครอยากฟังเสียง
ผมเพิ่งผมเพิ่งเจอครั้งแรกครับ
ผมก็ไม่เคยเจอนะฮะแต่ผมว่าอยู่ไม่นานวะฮะ
ไป
เออโอโรทีในนั่นนะโบ
เล่นกลางวันยังหลอนขนาดนี้ น่าเล่นกลางคืนนี่คือมองไม่เห็นเลยนะครับ
อ่าอัดกลางคืนนะฮะพวกเราชอบอัดเกม
เชื่อผมคุณอย่าเล่นถ้าเล่นอย่าเล่นกลางวัน เอ้ยอย่าเล่นกลางคืน ทางแยกครับ เราแยกกันดีไหมครับ
ไม่ดีฮะ
ทางขวา ขวาซ้ายดีครับ
ขวาและซ้ายดีฮะเอา
ไปทางขวา ไปทางขวา
ระวังนะลองของอ่ะ
กรีดไม่ไหวจริงๆ แต่ <laughs> มันควบคุมตัวเองไม่ได้ กรีดเล่นแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวด้วย พักบ้าง
ฮะถ้าพวกเราเล่นแบบนี้ทุกวันพวกเราจิตตกนะฮะ
<laughs> ใครมา เกมนี้เล่นเลยเครียดอะใครมาทัก <laughs> เอามีดแทง กินน้ำก่อนแสบคอ
ระวังเดี๋ยวเราดูหลัง
บ่า
เฮ้ย
เฮ้ย เจอป้าย เจอป้าย
ป้าย แปลว่ามี
คัพเค้ก
ขนมปังอยู่แถวนั้น
คัพเค้กอยู่แถวนี้ คัสตาร์ดเค้กพูดผิดขอโทษ คัสตาร์ดเค้ก
นั่นไงแถวๆนั้น
ไปครับ จัดไป
วิ่ง
เราจะพยายามทำให้สำเร็จนะครับ ผมพูดว่าพยายามนะไม่ได้จะทำ ไม่รับปากคุณอะ กลัวเกมนี้มาก ผมทำได้สูงสุดสี่อันนะ เล่นคนเดียว
ตอนนี้พวกเราได้ห้าอันแล้วเย้
เย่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 
ฮะสูงสุดของพวกเราคือห้าอันนี่เองฮะ
<laughs> โอ้ย
บอกเลยเกมนี้ไม่กล้าตายครับเพราะเวลาตายไม่รู้จะเจออะไร
ขวาหรือซ้ายครับ
ขวาและซ้ายดี
ซ้าย ซ้าย ซ้ายผมขอโทษ ผมว่าอยู่ที่เดิม มันวนมาที่เดิม
อืม ระวังมันมาตุ๋ยหลังอย่างที่ก่อนละ
จะบอกว่าเราคัดไปสองสามรอบอะ อย่าถามเหตุผล
อ้า
ขอร้อง
โอ้ย
อืม <laughs>
แต่นี่เป็นครั้งแรกนะที่เจอแล้วมีวงไม่แตกนะเพราะปกติเจอแล้ววงแตกครับ
ใช่ครับ มันจะบอกว่ามันนำคนแรกครับ ผมตายครับ
คุณเคยตายเกมนี้ในเซิร์ฟด้วยเหรอ
เคยครับ
โอ้เยสเจ็ดอัน
อืม อีกสามวันหมูหมูอะเราต้อง
ผมว่าแถวแถวนี้แถวบ้านมันวันเนี้ย
ที่รู้ ที่รู้คือมีบ้านหนึ่งหลังอะกับ อีกอีกสองอันไม่รู้อะเพราะไม่เคยไปถึงเป้าหมาย
โอ้แฟรี่เอฟซีเพลงช้าอะไรตอนนี้เนี่ย
อย่าไปพูดถึงเขาดิโฆษณา
ทำไมอ่ะก็เป็นคลิปโปรดเฮ้ยเป็นเว็บโปรดเว็บดี
อย่าไปโฆษณาครับ เดี๋ยวแอดมินเอาคุณออก
เฮ้ยคุณ โดดทำไมอ่ะ